สวัสดีครับ ยามเย็นครับ สวัสดียามเย็น สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูครับ มาดูตัวแรงครับ ตัวแรงในตำนานครับ นึกว่าป๋าแกจะเลิกวิ่งไปแล้วครับ สมัยผม เจ็ดแปดขวบผมยังได้นั่งอยู่เลยครับ รถคันนี้ แต่ก่อนได้นั่งคันนี้นี่ถือว่าสุดยอดนะครับ งานทอยครับ ทอยปากบ่อ ก็เลยจัดวิ่งทีละสองคันครับ มีรถสี่คันครับ อ้าว ลองดูครับ เปิดฉากครับ เอาลื่นแล้วครับ จะขึ้นได้ไหมครับ คลัตช์ คลัตช์จะลื่นครับ ไปแล้วครับ โอ้โห ไม่รอด จิ้มถอยถอยถอยจิ้มหนีจิ้มหนี วันนี้ท่อ วันนี้ท่อไม่ระเบิดเลยครับวันนี้ นี่ น่าสงสารครับ คลัตช์จะลื่นครับ คลัตช์จะมีปัญหานะครับ เหมือนมันไม่จากครับ ไม่เลยครับ โอ้โห ไปแล้วครับ ลงไปแล้ว ตึงตึง เด็กนี่ขำกันเลย ปูก่อนครับ มัน มันขรุขระครับ เอาปากกาติ๊กไว้ไว้ เอาเอาไปติ๊กปากกาติ๊กก่อน ต้องปูก่อนครับ มันขรุขระครับ รถป๋าหมอนนี่ต้องตั้งตีนผีใหม่แล้วครับ คล้ายๆว่ามันเลียคาร์ดอยู่ตลอด นี่ ไถโดยเจ้ายันมาครับ อี เอฟ สามเก้าสาม พี ครับ ขุดโดย มาร์ค ที ร้อยยี่สิบ ครับ อ่า ไป
เข้ามาเข้ามา
ล็อกกี้ร้อยแปดห้าครับ วางวางมันไปปูไก่โพดพอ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  มาเพ่มาเพ่ โอ้ยว้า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 ย มาเลยมาเลย พอ บินอยู่น้ำผู้ใดล่ะ บินอยู่น้ำผู้ใด พ่อจีเขาไป ได้ไปนี่ได้ไปนี่ สองร้อยสิบครับ เดก้า ปล่อยวิ่งสามคันก่อนครับ ผู้ละหาเด้อผู้ละหา ผู้ละหาเถียวก่อน คลิปนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ ไม่มีอะไรมากครับมาทักทายกันยามเย็นเฉยๆครับ บรรยากาศ ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ